สวัสดีเพื่อนๆชาว New GF ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 9 แล้วนะคะ ที่พี่สิทธิ์จะมาพูดถึงกรณีที่ส่วนราชการได้ตั้งเบิกขอบอโดยใช้รหัสบัญชีแยกประเภทเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้ว ต่อมาได้รับคืนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ในช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณค่ะ และได้มีการนำเงินส่งคลัง เป็นรายได้แผ่นดินผ่านระบบ KTB Corporate Online ในปีงบประมาณถัดไปหรือในเดือนตุลาคมค่ะ ส่วนราชการจะมีวิธีการปฏิบัติในระบบ New GF อย่างไร เรามาฟังกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 ให้เพื่อนๆบันทึกรับคืนเงินเหลือจ่าย โดยใช้แบบบช01 ประเภทเอกสาร BD ค่ะ โดยเดบิต เงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลัง เครดิต เบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง โดยระบุรหัสศูนย์ต้นทุนแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ และกิจกรรมหลักให้ตรงกับขอบอที่ตั้งเบิกนะคะ โดยระบุวันที่ผ่านรายการให้ตรงกับใบเสร็จรับเงินสำหรับในช่องการอ้างอิงนะคะ ให้ระบุเป็นปีคศ2หลักท้าย ตามด้วยเลขที่เอกสารขอเบิก และบรรทัดรายการค่าใช้จ่ายค่ะ รวม 15 หลักค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ให้บันทึกนำส่งเงินเป็นรายได้แผ่นดิน R1 ผ่านระบบ KTB Corporate ค่ะ โดยช่องการอ้างอิงให้ระบุเป็น R ใหญ่ ตามด้วยปีงบประมาณใหม่หรือปีงบประมาณถัดไปนะคะ เช่น R67 ตามด้วย Running รวมแล้ว 10 หลักค่ะ แล้วก็จะเกิดคู่บัญชีออโต้ตามภาพนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อส่วนราชการได้ทำการ authorize ในระบบ KTB Corporate ครบถ้วนแล้วนะคะ จะเกิดคู่บัญชีคือเดบิตพักเงินนำส่ง และเครดิตเงินฝากธนาคารเพื่อนำส่งคลังให้อัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 4 นะคะ ให้บันทึกหักล้างบัญชีเบิกเกินส่งคืนรอนำส่งค่ะ โดยใช้แบบบช01 ประเภทเอกสาร BF นะคะ โดยช่องการอ้างอิงนะคะ ให้ระบุปีคศ2หลักท้าย ตามด้วยเลขที่เอกสารนำส่งเงิน R1 ค่ะ และตามด้วยบรรทัดรายการพักเงินนำส่งนะคะ รวมแล้ว 15 หลักค่ะ โดยระบุรหัสศูนย์ต้นทุนแหล่งของเงินรหัสงบประมาณ และกิจกรรมหลัก ให้ตรงตามรายงานนำส่งเงิน R1 นะคะ เมื่อบันทึก BF เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเกิดคู่บัญชีก็คือเดบิตเบิกเกินส่งคืนรอนำส่ง เครดิตคู่กับบัญชีรายได้เงินเหลือจ่ายปีเก่านะคะ เนื่องจากว่าเงินที่เราได้รับคืนจะต้องเป็นรายได้แผ่นดินค่ะ ถ้าเพื่อนๆยังมีข้อสงสัยนะคะ ลองทำตาม info ที่แนบให้ดูนี้นะคะ ซึ่ง info นี้จัดทำขึ้นตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0410.3/ว486 ลงวันที่ 5 ตุลาคม 2563 นะคะ ซึ่งอยู่ในบทที่ 3 ข้อ 4.2 หน้า 44 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ